หลีดพร้อม
ระฆังดัง
เพราะคนตีต่อเครื่องบินบ้างรถบ้างปราสาทบ้างมีบ้านมีรถ
อ่า
ใช่วันนี้คือพี่ไม่พูดเยอะละพี่จะพูดน้อยละใช่ตอบแค่นี้เลยใช่พี่บอกแล้ว
บอกมือบอกมือ
คนไทยคนแรกหมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอ่ะเป็นคนใหม่เป็นแฟนใหม่ที่น่ารักขึ้นอะไรอย่างนี้
แล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
น่ารักอยู่แล้ว
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวัน
เก่าเก่า
เราต้องเราต้องมองแบบเนียนๆ
ตกใจครับแล้ว
ตกใจไง
ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอดทุกอย่างผ่านการคิดมาแล้ว
โอ้พีพีเขาก็เป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยในบางเรื่องนะ
เรื่องไหน
เล่าให้ฟังจบก่อน
มีเปลี่ยนคนใหม่จริงไหม
คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
ใช่ครับ พี่โอตลอดนะครับ
อันไหนบ้าง
ทุกอันหมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
ไหนอย่างเช่น ถ้าโกหก
ไม่มีคำว่าโกหกพูดไม่หมดเฉยๆยังไม่เห็นได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
บ้านพร้อมที่ดิน
ไหนอ่ะ
แล้วไหนอะปีนี้อะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ของที่ซื้อให้อะใช้หรือยังให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิ้น
มีบอกให้มาเจ็ดชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ่งมาปีใหม่เหรอ
ถั่วถั่วกัน
ถ้างั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไปถึงหมดชีวิตแล้วล่ะเนี่ยที่เคยให้ไป
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
ได้สยามพารากอน ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว แค่เราไม่รู้ตัว
อยากได้เลโก้ไหมเดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ซื้ออะไรอะหนูก็รับไปหมดแหละพี่ความหวังดีเขาหนูไม่เคยแบบ
เออ
สาระก็มีนะ สาระก็มีนะเนี่ย รักข้างดังเพราะคนตี
มีเลโก้
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
รู้ตัวก็ดี